ถ้าเกิดใครอยากจะซื้ออะไรแต่ไม่อยากจะเจ็บเองครับขอให้บอกมาเพราะว่ากิมจะลองให้ครั้งนี้เรามาพร้อมกับแขนจับจอ งงไหมบางคนอาจจะแบบยังไม่เคยได้ยินนะครับผมคืออุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้โต๊ะคอมพิวเตอร์ของคุณนะดูล้ำแบบสุดๆนะครับผมและที่สำคัญคือมันจะช่วยลดปัญหาเรื่องของการปวดไหล่ปวดบ่าปวดคอได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะไปจับกับตัวจอของเราแล้วก็สามารถขยับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวาไปมาเย้ยฟ้าทาดินได้แบบเต็มที่เลย คุยงานกับใครอยากจะหันไปทางไหนเนี่ยก็ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะครับผมแต่ว่ามันจะใช้งานออกมาได้ดีขนาดไหนมีข้อจำกัดอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับโดยแขนจับจอตัวนี้นะครับผมจะเป็นของทาง Ergotron นะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์จากทางอเมริกานะครับผมแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็จะมีทำเป็นอุปกรณ์แนวนี้นะมาแบบอย่างยาวนานมากนะครับผมก่อตั้งมาตั้งแต่ปีนู้นหนึ่งเก้าแปดสองถ้านำนับตัวดูแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบสี่สิบปีแล้วนะครับผมโดยตัวบริษัทเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แขนจับจออย่างเดียวนะครับผมยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับผมที่เนี่ยแหละเกี่ยวกับเรื่องการขยับเขยื้อนไปมงไปมาทั้งตัวของโต๊ะปรับระดับสูงต่ำได้นะครับผมตู้ชาร์จไฟเคลื่อนที่หรือว่าจะเป็นขาตั้งทำงานเคลื่อนที่นะครับผมคือแต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการขยับไปมาพวกนี้ตลอดเวลานะครับผมก็เรียกว่าเหมือนกับตัวที่เขาอธิบายบริษัทตัวเองว่าเป็น วี อาร์ Movement Company นั่นเองนะครับ โดยรุ่นที่เราได้มาลองในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัว แอล เอ็กซ์ Desk Monitor Arm นะครับเรียกว่าจะมีจุดเด่นในเรื่องของวัสดุนะครับผมที่ จะมีงานประกอบเป็นตัวของอลูมิเนียมอลลอยนะครับซึ่งไอตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นคุณภาพมาตรฐานแบบ medical grade นะใช้กันอยู่ในโรงพยาบาลนั่นเองนะครับและผ่านการทดสอบการปรับขยับเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น รอบนะครับคือเขาไม่ได้ใช้คำว่าครั้งนะเขาใช้เป็นคำว่ารอบนะ ซึ่งสามารถรองรับหน้าจอเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคิดเป็นกิโลกรัมเนี่ยเขาก็บอกว่าจะรับน้ำหนักจอได้ตั้งแต่ประมาณ สาม กิโลจนถึงประมาณ สิบเอ็ด กิโลกรัมกันเลยนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของที่มากับในกล่องนะครับผมก็สำหรับเอามาประกอบนี่แหละ สำหรับการติดตั้งเนี่ยสามารถติดตั้งได้สองวิธีนะครับจะเป็นการหนีบกับตัวโต๊ะนะครับก็คือขันตัวนี้เนี่ยหนีบเข้าไปได้เลย กับอีกแบบนึงเนี่ยลองสังเกตดูว่าที่โต๊ะของเราเนี่ยมันมีรูอยู่หรือเปล่านะครับคือมันจะไม่ใช่รูสายไฟด้วยนะแต่มันจะเป็นรูขนาดอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนถึงประมาณห้าเซนนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวฐานที่จับยึดตรงนี้เนี่ยจากที่มันยึดโต๊ะนะครับผมให้กลายเป็นแบบที่ประกอบรูนี้เข้าไปแทนได้ในทันทีนะครับ ก็เรียกว่าอุปกรณ์มีมาให้ครบทั้งสองแบบนะครับแล้วก็ทำให้ผมรู้ว่าคือแต่ก่อนเนี่ยคือตอนทำงานอยู่ในออฟฟิศที่เห็นเป็นรูๆอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยมันมันก็ไม่ใช่รูสายไฟแล้วมันคือรูอะไรก็เพิ่งมารู้จากตอนนี้นี่แหละว่าตรงนี้เนี่ยเขามีการเว้นที่เอาไว้เนี่ยสำหรับเรื่องพวกแขนจับจอประมาณนี้นี่เองนะครับ ลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันประกอบมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใช้งานเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวแคลมที่เขาให้มาตัวนี้จริงๆมันจะสามารถปรับระดับได้นะ มันจะมีทั้งหมดเป็นสามรูตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถปรับได้ว่า ความหนาของโต๊ะเนี่ยมันจะควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันจะได้เข้าไปสุดๆแบบนี้นะ ถ้าดูแบบนี้เราอาจจะบอกว่าเออเป็นอย่างอันนี้ใส่ไปใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกว่าก็ให้เอาตัวของจอมาก่อน อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็น จอของทาง Xiaomi นะครับผมซึ่งเป็นตัว Curve Gaming รุ่นยอดนิยมนะครับผมมา จัดการจับเมาส์ใส่เข้าไปให้ดูกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกได้นะครับว่าเราจะใช้เป็น น็อตตัวไหนก็ได้นะครับสองตัวนี้ถ้าเกิดไม่ต้องการให้ใครมาหมุนนะครับก็ใช้เป็นไขควงเลยจะดีกว่าถ้าเกิดว่ากะว่าเฮ้ยจะมีการหมุนเพิ่มในอนาคตเนี้ยก็ใช้เป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับ นะครับก็ขนาดมันจะเท่าๆกันนะ อืมก็เนี่ยประกอบเองได้ง่ายๆครับแต่ว่าพยายามตั้งไอ้ตัวหน้าจอเอาไว้ให้มัน มั่นคงนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวจะคว่ำแตกไปก่อน อย่าลืมประคองตัวนี้ไว้ก่อนนะเพราะมันก็หนักอยู่นะครับ ตอนประกอบคือเขาจะบอกแหละว่าอย่าประกอบตรงนี้ทั้งหมดเสร็จปั๊บเนี่ยเราค่อยเอาจอมาใส่เขาให้เอาตัวแขนที่ต่อกับจอเนี่ย ประกอบเข้าไปก่อนให้เรียบร้อยจากนั้นเนี่ยก็ค่อยยกทั้งจอ แล้วก็แขนตรงนี้นะครับผมมาวางบนแขนที่เชื่อมระหว่างชิ้นล่างกับชิ้นบนตรงนี้นะครับผมเข้าด้วยกันอีกทีนะครับจากนั้นเนี่ยการปรับ ของเจ้าตัว Ergotron ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นการปรับเพื่อเพิ่มหรือว่าลดน้ำหนักการถ่วงเข้าไปนะครับเราจะสามารถปรับได้ทั้งหมดเนี่ยสี่จุดด้วยกันนะครับผมก็คือจะเป็นจุดที่อยู่ด้านใต้ ตรงข้อต่อสุดท้ายตรงนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าให้มันดันขึ้นเงยขึ้นหรือว่าก้มลงตรงนี้นะครับ ถ้ามันยึดไม่ค่อยอยู่เนี่ยตรงนี้ก็คือให้เพิ่มน้ำหนักเข้าไปโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันแน่นเกินไปก็ให้หมุนทวนเข็มมานิดนึงนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงจุดนี้ที่บอกว่าเป็นตัว นี่นะครับผมถ่วงน้ำหนักของขาที่เพิ่มความสูงตรงนี้เนี่ยตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดว่าตัวขาเนี่ยมันล็อกไม่ค่อยอยู่ พอชูขึ้นไปแล้ว มันร่วงลงมาเองนะครับผมเดี๋ยวลองไขไปให้สุดตรงนี้ดูก่อนนะ เนี่ยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราถ่วงน้ำหนักน้อยเกินไปนะครับอย่างนี้ชึบพอเราปล่อยออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าคอมันร่วงไปเอง นี่นะครับผมถ้าเป็นลักษณะอาการอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้ดึงนะมันร่วงลงมาเองซึ่งถ้าเป็นเป็นอาการอย่างนี้นะสิ่งที่เราจะต้องแก้ก็คือว่าเราจะต้องเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับผมโดยการที่ ทำการไข ตัว ข้อต่อตรงนี้นะครับผมเข้าไปเพิ่มตัวน็อตตัวนี้นะครับคือเรายิ่งเพิ่มเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้รับน้ำหนักได้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าในทางกลับกันมันก็จะเอาขึ้นเอาลงตรงนี้เนี่ยได้ยากขึ้นกว่าเดิมด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งในตัวความสูงตรงนี้เนี่ยคือเขาบอกว่ามันสามารถปรับความสูงต่ำนะครับผมตรงนี้เนี่ยต่ำสุดนะครับผมจนขึ้นไปสูงที่สุดตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยปรับความสูงทั้งหมดได้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามเซนติเมตรนะครับส่วนเรื่องของการปรับก้มเงยตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถปรับ เงยขึ้นไปตรงนี้เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศานะครับผมแล้วก็ปรับลงมาด้านล่างเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณห้าองศานะ ซึ่ง ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวการก้มเนี่ยจริงๆก็คงจะไม่ได้ทำให้มันดูก้มมากขนาดนั้นแต่ว่าการเงยเนี่ยคือส่วนตัวผมมองว่าคือมันสามารถเอามาทำงานแบบยืนแล้วก้มลงมาทำงานอย่างนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วจริงๆความสูงนะครับผมมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่มันสามารถปรับได้ด้วยก็คือว่ามันจะเป็นความสูงแบบปรับแบบ fix นะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยคือเราก็สามารถที่จะ ปรับฐานซึ่งพอเราเราก็สามารถที่จะปรับความสูงตรงนี้ลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการปรับความสูงแบบตายตัวแล้วกันนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไขแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยขยับแล้วนะ ตรงนี้ยังไงก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันว่าการปรับความสูงตรงนี้เนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดรอยได้เพราะตรงนี้เราต้องไขเข้าไปแน่นไงแล้วเหมือนตัวน็อตเนี่ยมันจะไปกด ด้านหลังของ แกนตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถหมุนได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหมุนได้เต็มที่เลยนะครับผมอยู่ที่สามร้อยหกสิบองศา โดยที่มันจะไม่ได้หมุนได้แค่แกนล่างนะแกนบนตรงนี้ก็สามารถหมุนได้เหมือนกันนะครับ นี่ ถ้าตรงไหนที่มันแน่นเกินไปเงี้ยเราก็สามารถที่จะไข เพื่อปรับความลื่นได้นะครับ นี่ แล้วมันยังมีจุดหมุนอีกอันนึงนะครับผมที่เขาเปิดให้ทำได้ก็คือว่าเราสามารถที่จะหมุนจอปรับตั้งปรับนอนตรงนี้เนี่ยได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบไม่อยากให้จอมันหมุนไปหมุนมาตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่ใช้น็อตนะครับผมที่มา ตรงนี้นะครับผมเป็นตัว เอ่อ เอ็ม สาม เข้าที่รูตรงนี้นะครับมันจะล็อกเอาไว้ไม่ให้มันหมุนได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็พยายามทำก่อนที่จะประกอบเสร็จตรงนี้ด้วยละกันนะคือถ้าตามคู่มือแล้วเนี่ยคือเขาบอกอยู่นะครับว่าการประกอบตรงนี้เนี่ยควรจะต้องทำตามขั้นตอนทำตามระดับพอสมควรเพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยคือพวกข้อต่อเหล่านี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของแรงดันจากพวกสปงสปริงอะไรพวกนี้อยู่นะครับมันมีโอกาสที่จะกระเด้งกระดอนมากระแทกหน้าเราได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ยังไงก็พยายามทำด้วยความระมัดระวังนิดนึงละกันนะครับ พอตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการปรับจงปรับจอให้มันพอดีได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีเคยมีอาการหรือว่าสังเกตคนอื่นที่แบบทำงานอยู่แล้วมีอาการแบบชอบยื่นคออย่างเงี้ยเพื่อให้มันเข้าไปหาจอเพราะว่าบางทีเนี่ยคือจอมันจะอยู่ไกลๆใช่ปะ แต่ถ้าพอเรามีแขนจับจอแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะนี่เลยครับผมยืดมันเข้าไปได้ ทีนี้ไม่ต้องเอาคอไปหาจอ แต่เอาจอมาหาคอแทนนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็สังเกตได้ครับว่าตรงนี้พื้นที่ใช้งานด้านล่างเนี่ยมันก็จะยังมีอยู่แบบครบๆเต็มๆอยู่เลยนะครับ ก็ คือ ดีมากๆครับสำหรับ คนที่ทั้งต้องการความเป็นระเบียบความล้ำความเท่ แล้วก็ต้องการในเรื่องของสุขภาพนะครับตัวนี้ช่วยเต็มที่อ้อแต่นิดนึงอ่ะตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับการเก็บสายด้วยนะครับผม แทนที่ว่าสายมันจะต้องห้อยระเกะระกะระโยงระยาง เขาก็จะมีเป็น ที่เก็บสายมาให้ด้วยนะครับซึ่ง มันจะอยู่ตรงด้านใต้ตรงนี้นะครับ จริงๆนี้มันจะเป็นเข็มขัดเลยนะครับก็เป็นแค่เข็มขัดรัดสายทั่วไปนั่นแหละนะครับเขาจะให้เอามาอย่างนี้ใส่เข้าไป พอเราคล้องนี้เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตรงด้านล่างนี้เนี่ยมันจะมีเป็นตะขอเป็นเหมือนกับเป็นขอนะครับผมให้เรา เอาเข้าไปเกี่ยวอย่างนี้ชึบตรงนี้ถ้าต้องการความเรียบร้อยจะตัดทิ้งอีกก็ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าตรงนี้มันหลวมเกินไปก็สามารถดึงเพิ่มได้นะเอาให้มัน แน่นๆไปเลยก็ได้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยวอีกอันนึงนะครับ แต่แนะนำว่าตอนที่ดึงเนี่ยครั้งแรกอย่าเพิ่งดึงสุดนะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวยากนะครับเอาให้มันเข้าที่เข้าทางมันก่อนแล้วค่อยดึงแล้วก็สายตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปซ่อนด้านใต้นี้ได้อีกนะครับโดยที่มันจะมีเป็นตัวรางเก็บสายนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะถอดมันออกมาด้วยการบีบมันลงมานะครับผม ก็ เราก็เอาสายเข้าไปเก็บในนี้ นี่ นี่ครับผมแล้วเราก็เอาสายมาต่อตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หรือถ้าว่าจะไปต่อจอคอม ก็ได้ ชวบ แล้วเวลาเราเลื่อนไปมาก็ยังจะเห็นได้ว่าสายเนี่ยมันก็จะยัง เชื่อมต่อได้อยู่นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ใน position ที่ดีเลย อย่างหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะสังเกตได้ก็คือเรื่องของเวลาที่เราเลื่อนไปมาตรงนี้เนี่ยเราดูแล้วทำไมมันดู smooth ดูดีกันขนาดนี้ใช่ไหมครับผมตรงนี้เนี่ยคือของทาง Ergotron เขาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของเขาที่เรียกว่า Constant Force นะครับซึ่งตัวเทคโนโลยีตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้การขยับปรับท่าทางต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีความหนืดในการหมุนเปลี่ยนปรับองศาตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมนะครับผมก็มีการใช้แรงที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เขายังมีพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆอีกนะครับผมเช่นอุปกรณ์ต่อจอเพิ่มนะครับผมจับได้มากกว่าหนึ่งจอหรือว่าจะเป็นที่วางโน้ตบุ๊กก็มีนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวไหนในเมืองไทยมีวางจำหน่ายบ้างอาจจะต้องติดต่อจากทางตัวแทนจำหน่าย Ergotron ในประเทศไทยอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โดยตัวอุปกรณ์ของ Ergotron ตรงนี้นะครับจะมีการรับประกันที่ยาวนานถึงสิบปีกันเลยทีเดียวก็เรียกว่าสบายใจหายห่วงได้นะครับในกรณีที่มีปัญหาอะไร พอดูแบบนี้แล้วเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออฉันเริ่มอยากได้เจ้าตัวขา Ergotron ไปใช้ใช่ไหมครับผมแต่ก่อนที่จะซื้อไปเนี่ยจริงมีข้อจำกัดหลายๆอย่างเหมือนกันนะจากที่ลองใช้มานะผมที่อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนละกัน คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจอที่เพื่อนๆกำลังจะมาใช้ด้วยเนี่ยไปตรวจสอบให้ดีๆก่อนนะครับว่าด้านหลังเนี่ยมีเป็นไอรูสีรูนี้ที่เขาเรียกกันว่า VESA Mount หรือเปล่านะครับผม VESA ในที่นี้จะไม่เหมือน Visa ที่เป็นบัตรเครดิตนะมันจะเป็น วี อี เอส เอ นะครับมันจะเป็นมาตรฐานกลางของการทำตัวเมาส์สำหรับมาต่อกับพวกขาแบบนี้เนี่ยแหละนะครับซึ่งในตัว Ergotron ตรงนี้เนี่ยมันก็รองรับทั้งสองขนาดนะครับผมทั้ง เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรแล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับก็เนี่ยแหละจะเป็นความยาวของตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของความหนาของโต๊ะที่เอามาหนีบเนี่ยโดยตัวของ Ergotron มันเองเนี่ยมันจะสามารถหนีบได้ตั้งแต่โต๊ะที่มีความหนาตั้งแต่หนึ่งเซนติเมตรไปจนถึงหกเซนติเมตรนะครับแต่ว่าดูให้มันเหมาะสมกับตัวของน้ำหนักของจอด้วยละกันคือไม่ใช่ว่าพอเราจะมาใช้กับพวกโต๊ะที่มีความ หนานะครับผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรเงี้ยบางทีเอามาลงมาหนีบแล้วมันอาจจะ ดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ดูแล้วเราไม่ค่อยสบายใจก็ก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าที่บ้านใครมีเป็นโต๊ะที่มันหนามากๆเกินหกเซนติเมตรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับผม เอ่อแล้วก็เรื่องต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ความลึกของโต๊ะที่มันจะต้องมีระยะให้มันหนีบนิดนึงนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยที่ วัดออกมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณราวๆสิบเอ็ดเซนนะแต่ผมว่าจริงก็เอาเผื่อๆสักประมาณสิบสองเซนไป ก็จะดีนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยที่อันนี้จะเป็นตัวที่ผมเจอปัญหาอยู่เหมือนกันก็คือว่า ด้านล่างของโต๊ะบางตัวเนี่ยมันจะมีโครงมาดามในตัวของแผ่น top โต๊ะเอาไว้อยู่นะครับผมคือมันกลายเป็นว่า มันจะจับได้ไม่ดีตอนแรกเราก็จะไปหนีบกับโต๊ะที่มันปรับระดับความสูงได้นะครับแต่ว่าคือพอไปส่องด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีระยะความลึกตรงนี้เนี่ยมันไม่พอด้วยนั่นเองนะครับก็เลย เปลี่ยนมาจับเป็นโต๊ะไม้ธรรมดาอย่างนี้แทนซึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าดีแล้วล่ะที่มาจับกับโต๊ะไม้แทนนะครับเพราะว่าคือด้วยความที่แรงบีบทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ ตรงบริเวณนี้หมดเลยอะ่ะแล้วไอ้ตัวของโต๊ะปรับระดับได้ของผมเนี่ยคือด้านหน้า ด้านหน้าโต๊ะตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระจกถ้ามันไปบีบแรงๆเนี่ยเอาจริงๆคือมันก็อาจจะมีเสียวเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันบีบแรงเกินไปแล้วกลายเป็นว่ามันทำให้เกิดอาการแตกร้าวขึ้นมาได้นะครับเพราะเนี่ยคือถ้าถามผมผมคิดว่าตัวนี้ถ้าไปบีบจับกับหน้าโต๊ะที่เป็นพื้นไม้เนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าจะมีเป็นเรื่องสุดท้ายอันนี้อันนี้ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาแต่ว่าก็เผื่อๆไว้หน่อยแล้วกันว่าถ้าโต๊ะมันมีน้ำหนักเบาเกินไปหรือว่าแบบถ่วงน้ำหนักไม่ดีอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าไอ้จอตัวนี้มันน้ำหนักเป็นสิบกิโลใช่ไหมแล้วน้ำหนักมันมาลงฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนี่ยระวังว่ามันจะแบบพลิกคว่ำอะไรพวกนี้ได้ด้วยละกันนะครับรวมๆทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องบอกว่าต้องเลือกโต๊ะที่เอามาใช้งานกับเจ้าตัว Ergotron ตัวนี้ด้วยละกันคือตัวมันเองมันแข็งแรงมันพวกนี้ก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าตัวที่มันเอามาใช้ด้วยเนี่ยมันเปราะๆแต่ว่าน้ำหนักเบาเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ ไม่เกิดสมดุลแล้วก็เกิดการหักเสียหายได้นะครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Ergotron รุ่น LX ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกันเห็นว่าราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับอาจจะมีโปรมีโปรนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีก็เชื่อว่าบางคนบอกโอ้โหทำไมมันแพงจังคือพอไปถามคนที่เคยซื้อพวกราคาประหยัดมาใช้งานเนี่ยคือ moment แรกที่เขามาลองจับตัวนี้เนี่ยคือเขาบอกก่อนเลยว่าวัสดุมันไม่เหมือนกันนะครับ คือวัสดุของเขาเองเนี่ยมันจะเป็นการประกอบกันระหว่างคือบางส่วนก็เป็นเหล็กแล้วก็บางส่วนก็เป็นพลาสติกนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือจับครั้งแรกมันรู้สึกได้ถึงความต่างอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมอลลอยนั่นเองนะครับก็เลย ออกมาแบบคือดูแน่นหนาดูทนทานดีมากนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์นะครับผมในการบิดไปบิดมาการหมุนประมาณนี้คือเขาก็บอกว่าทำได้เยอะกว่านั่นเองนะคือก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันก็ทำมาได้พรีเมียมสมราคาของมันเองจริงๆนะครับผมคือถ้าเกิดว่าใครมีการซื้อจอแบบราคาแพงๆไปนะครับผมแบบพวกจอเทพๆสำหรับคนใช้ทำงานกราฟิกอะไรมานี้เนี่ยมันก็ราคา สองหมื่น บวกๆอะไรมานี้ใช่ไหม แล้วถ้าไปใช้ของที่มันไม่แข็งแรงเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยมันก็จะไม่โอเคหรือเปล่าแล้วก็ไหนๆซื้อหน้าจอราคาสูงๆไปแล้วซื้อขาตั้งเพิ่มทั้งทีเนี่ยการจะเอาตัวที่มันแข็งแรงแข็งแรงน่าเชื่อถือไปใช้ก็อาจจะสบายใจกว่านะครับ ก็หยิบเอามาฝากกันนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหาอุปกรณ์เสริมไปใช้ในช่วง work from home นะครับก็เรียกว่าทำให้ดูล้ำดีนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราอีกต่างหากนะครับก็ยังไงถ้าเกิดว่าชอบใจเจ้าตัวแขนจับจอตัวนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่น่าจะอยากได้เจ้าแขนจับจอตัวนี้ไปใช้กันด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าครั้งหน้าไม่อยากจะพลาดว่าเราจะเอาอะไรมาแกะกล่องลองให้อีกเนี่ยก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้นะครับผมรวมถึงติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆอย่าง Facebook ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ